เช้านี้เร่งด่วนค่ะ มีน้ำพริก แล้วก็มียอดผักบุ้งสวยๆ ผักบุ้งไทยในนา ผักบุ้งแดง ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ น้ำร้อน นี่ ล้างผักบุ้ง ผักบุ้งไทย ผักบุ้งล้างไว้รอแล้ว ใส่เกลือลงไป รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปปิดฝาไว้ รอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ผักบุ้งนะคะ เดือดหรือยังคะ เดือดแล้ว ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ปิดฝาไว้เลย ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่ง 3 นาทีแล้วกัน ผักบุ้งดำ ผักบุ้งเขียวไม่สนใจแล้วค่ะ เทคนิคการลวกแล้วไปน็อกน้ำเย็นไม่ทันแล้วนะคะ จะกินร้อนๆเลย กินกับน้ำพริก ตำด้วยพริกสด นี่ อบไว้ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ อบไว้ อยากกินกรุบกรุบก็ตักขึ้นได้เลย อยากกินแบบนุ่มๆก็ปิดฝาไว้นานหน่อยนะคะ อ้าว กลับ บนลงล่าง ล่างขึ้นบน ลวกนานหน่อยนะคะ แต่ไม่ถึงกับต้ม เป็นคนชอบเคี้ยวผักแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆ ชอบเคี้ยว ไม่ชอบกินของยุ่ยๆ นิ่มๆ เกินไป ตักได้เลย ปิดไฟแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟกระทะ เขาจะเปลี่ยนสีตามธรรมชาติก็เรื่องของเขา กินได้ทั้งนั้น ผักบุ้งนา ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแดงในทุ่งนา ผักบุ้งแดงหลังบ้านนี่แหละ นี่ กินกับน้ำพริก พริกสดหอมกระเทียม เผาแล้วก็โขลกบีบมะนาว น้ำปลาปรุงรส เปรี้ยวๆ เค็มๆ นิดๆ กินข้าวเช้ากันค่ะ นี่ ผักบุ้งลวก เสร็จแล้วนะคะ กินข้าวเช้าแล้วค่ะ นานๆจะได้กิน นี่ไงคะ นี่ พริกสด พริกหนุ่ม หอมเทียม เผาแล้วก็มาแกะลอกเปลือกนอก เอาข้างในสุกๆ หอมๆ สไปซี่ ผักบุ้งนา ผักบุ้งแดง